สวัสดีครับแฟนลูกหนังอาร์เซนอลและผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์ที่จะพาคุณเจาะลึกทุกเรื่องราวของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลแบบไม่มีกั๊ก ไม่มีเบรก เหมือนจังหวะสวนกลับเร็วของทีมโปรดของเรานี่แหละครับ ตลาดซื้อขายนักเตะ ใครจะอยู่ ใครจะไป และใครจะเข้ามาเสริมทัพ ก่อนอื่นเลยมาดูสถานการณ์ของนักเตะที่หลายคนลุ้นว่าไปเถอะน้องพี่ขอร้องกันก่อนครับ นั่นคือฟาบิโอ วิเอร่ากองกลางตัวรุกชาวโปรตุเกสของเรานี่เองครับ ฟาบิโอ วิเอร่ากับเส้นทางใหม่ที่ยุโรป สถานการณ์ของฟาบิโอ วิเอร่าที่อาร์เซนอลตอนนี้เรียกได้ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับ พี่แกไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ในปรีซีซั่นเลย แม้แต่นัดเดียว แถมยังไม่มีชื่อใน สอง เกมแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ด้วย นี่มันเหมือนกับนักเตะที่นั่งสำรองข้างสนามรอเปลี่ยนตัว แต่โค้ชไม่เคยเรียกชื่อเลยสักครั้งนั่นแหละครับ ตอนนี้สัญญาของเขากับปืนใหญ่ก็เหลืออีกแค่ สอง ปีเท่านั้น และมิเกล อาร์เตต้ากุนซือคนเก่งของเรา ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้วางแผนให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมในระยะยาวแล้ว ดังนั้นการย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ก่อนตลาดปิดวันจันทร์นี้ น่าจะเหมาะกับทุกฝ่ายเลยนะครับ ทั้งตัวนักเตะเองที่อยากลงสนาม สโมสรก็ได้เงินหมุนเวียน ไม่ต้องเก็บนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานไว้เฉยๆ ตอนนี้มีข่าวว่า สอง สโมสรใหญ่ที่กำลังสนใจ วิเอร่าอย่างจริงจังเลยคือเวสต์แฮมยูไนเต็ดจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และ ฟา เอฟ บี ชทุตการ์ดทีมดังจากบุนเดสลีกาเยอรมนีครับสำหรับชทุตการ์ดแล้ว ถึงแม้ก่อนหน้านี้ดูเหมือนความสนใจจะซาซาไปบ้าง แต่ตอนนี้ข่าวลือก็กลับมาคึกคักอีกครั้งในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และที่น่าสนใจคือ ตอนนี้พวกเขามีเงินพร้อมเปย์แล้วครับชทุตการ์ดเพิ่งขายนิกวอลเมดไปให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยค่าตัวถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์บวก add-on ยังไม่พอ พวกเขายังขายเอนโซมิลโลได้อีก ยี่สิบแปด ล้านยูโร หรือประมาณ ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โอ้โห นี่มันเหมือนกับถูกรางวัลใหญ่ติดกัน สอง ครั้งเลยนะครับ เมื่อมีเงินถุงเงินถังขนาดนี้ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าชทุตการ์ดมีศักยภาพพอที่จะยื่นข้อเสนอที่อาร์เซนอลจะยอมรับได้อย่างแน่นอนไซมอน คอลลินส์จากเดอะสแตนดาร์ดก็เสริมอีกว่าการขายนักเตะออกไปแบบถล่มทลายนี้ทำให้โอกาสที่วีเอร่าจะย้ายไปร่วมทัพชทุตการ์ดก่อนเส้นตายวันจันทร์นี้มีสูงขึ้นมากเลย ที่สำคัญคือการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรไม่เคยหยุดชะงักลงอย่างสมบูรณ์เลย เหมือนกับการเดินหน้าของฟุตบอลที่ไม่ว่าจะเจอกองหลังแน่นแค่ไหน ก็ต้องพยายามหาช่องทางบุกต่อให้ได้นั่นแหละครับ ขณะเดียวกัน ฟลอเรียน เพลตเทนเบิร์กก็รายงานว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็กระโดดเข้ามาร่วมวงล่าตัววีเอร่าด้วยเช่นกัน และชทุตการ์ดก็ยังคงชื่นชอบกองกลางรายนี้อยู่ เพลตเทนเบิร์กยังแย้มอีกว่ามีสโมสรชั้นนำจากบุนเดสลีกาอีกทีมที่กำลังเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกก็สนใจวีเอร่าด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรไปมากกว่านั้น นี่มันเหมือนกับเกมที่ยังไม่เปิดเผยตัวละครลับออกมาหมดเลยนะครับ เวสต์แฮมเคยมีข่าวกับวีเอร่ามาแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคม แต่ดูเหมือนว่ายังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางเข้ามาเลย เหมือนกับผู้เล่นที่ซุ่มดูเชิงคู่แข่งอยู่นานก่อนจะตัดสินใจ รายงานล่าสุดจากเจมส์แมกนิโคลัสของ The Athletic ระบุว่าอาร์เซนอลและชทุตการ์ดได้พูดคุยกันถึงค่าตัวราวๆ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ และความเป็นไปได้คืออาจจะเป็นการยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดในภายหลัง นี่แหละครับ รูปแบบการซื้อขายที่ทีมฟุตบอลชอบใช้กัน เหมือนกับลองสินค้าก่อนตัดสินใจซื้อจริงนั่นเอง ในมุมมองของผมนะ การที่วีเอร่าย้ายออกไปก็ถือเป็นเรื่องที่ดีกับทุกฝ่ายจริง ๆ ครับ ตัวนักเตะเองก็จะได้โอกาสลงสนามพิสูจน์ตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับอาชีพขาแข้ง ส่วนอาร์เซนอลเองก็ได้เงินไปหมุนเวียนเพื่อเสริมทัพในตำแหน่งที่จำเป็นกว่า ยิ่งในช่วงที่ทีมกำลังลุ้นแชมป์แบบนี้ การมีนักเตะที่ไม่เข้ากับแผน หรือไม่ได้ใช้งาน ก็เหมือนกับมีนักเตะบาดเจ็บอยู่ในทีมนั่นแหละครับ เสียทั้งค่าเหนื่อย เสียทั้งที่ว่างในทีม ถ้าได้เงินประมาณ สิบเจ็ด ล้านปอนด์แล้วเป็นการยืมตัวพร้อมซื้อขาด ก็ถือเป็นดีลที่win-win ครับชทตการ์ดก็ได้นักเตะมีของไปใช้งาน อาร์เซนอลก็เคลียร์พื้นที่และได้เงิน เหมือนกับการขายนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง ยาคุบ คิวิออร์และริสเนลสันอาจตามฟาบิโอ วิเอร่าไป ไม่ได้มีแค่วิเอร่าคนเดียวหรอกครับ ที่เตรียมจะเก็บกระเป๋าย้ายออกไปจากเอมิเรตสเตเดียมก่อนเส้นตายวันจันทร์ ยาคุบ คิวิออร์กองหลังของเราก็มีข่าวจะไปร่วมทีมปอร์โต้ด้วยสัญญายืมตัวมูลค่า ยี่สิบสาม ล้านปอนด์พ่วงออปชั่นซื้อขาด การย้ายทีมครั้งนี้จะช่วยให้ทีมมีเงิน และพื้นที่ในทีมของมิเกล อาร์เตต้าเพิ่มขึ้น แต่ดีลนี้ก็ขึ้นอยู่กับการที่ปีเอโรฮินคาปีย้ายเข้ามาด้วยเช่นกัน ซึ่งเราจะพูดถึงฮินคาปีในลำดับต่อไปครับ ส่วนริสเนลสันปีกความเร็วสูงของเราก็กำลังอยู่ในการเจรจากับคริสตัลพาเลสเพื่อย้ายทีมด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ พาเลสเองก็เพิ่งขายเอเบเรชี เอเซ่ให้กับอาร์เซนอลไปถึง หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พวกเขากำลังมองหาผู้เล่นแนวรุกมาเสริมทัพ แม้ว่าพาเลสจะตกลงค่าตัว สิบเก้าจุดเก้า ล้านปอนด์กับเยเรมี ปีโนจากบียาเรอัลแล้วก็ตาม ก่อนหน้านี้ฟูแล่มก็ดูเหมือนจะได้ตัวเนลสันแน่ ๆ แต่ก็ไม่สามารถตกลงค่าตัวกันได้ ทำให้ตอนนี้พาเลสกระโดดเข้ามาเป็นตัวเต็ง เหมือนกับสถานการณ์ที่ทีมแย่งบอลกันกลางสนาม แล้วบอลหลุดไปถึงอีกทีมที่พร้อมจะเข้าทำนั่นแหละครับ มีข่าวว่าพาเลสกำลังคุยกับเอเย่นของเนลสันแล้วหวังว่าจะบรรลุข้อตกลงได้ โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก และอัลแบร์ซัมบี้โลคองกาก็เป็นอีกสองชื่อที่คาดว่าจะย้ายออกจากอาร์เซนอลก่อนเส้นตายวันจันทร์นี้เช่นกัน นี่มันเหมือนกับการล้างบ้านครั้งใหญ่เลยนะครับ ความเห็นส่วนตัวผมนะ การที่อาร์เซนอลปล่อยนักเตะที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน หรือนักเตะที่อาจจะไม่เหมาะกับระบบของมิเกล อาร์เตต้าออกไป ก็ถือเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วครับ ทีมที่กำลังลุ้นแชมป์จำเป็นต้องมีขุมกำลังที่ลงตัว และทุกคนต้องพร้อมใช้งาน การปล่อยนักเตะที่ต้องการโอกาสลงสนามไปหาความท้าทายใหม่ๆ ก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย เงินที่ได้มาจากการขายนักเตะเหล่านี้ ก็จะถูกนำไปใช้เสริมทัพในตำแหน่งที่ขาดแคลน หรือนำไปใช้หนี้สินค่าตัวนักเตะใหม่ที่เข้ามา ก็ถือเป็นการบริหารจัดการทีมที่ชาญฉลาดมากครับ เมื่อพูดถึงเรื่องการย้ายออก ผมก็อดนึกถึงตำนานที่เลือนลางคนหนึ่งไม่ได้ นั่นคือเดนิส ซัวเรส อดีตนักเตะของอาร์เซนอลที่เคยย้ายมาแบบยืมตัวในปี สองพันสิบเก้า แต่สุดท้ายก็ไม่ปัง และเล่นไปแค่ หก นัดเท่านั้น เขาเพิ่งถูกบียาเรอัลยกเลิกสัญญาไป และกลายเป็นนักไร้สังกัดอยู่ไม่กี่ชั่วโมง ก่อนที่จะเซ็นสัญญากับอาลาเบสในที่สุด ชีวิตนักฟุตบอลนี่ก็เหมือนกับละครนะครับ มีทั้งช่วงรุ่งโรจน์และช่วงขาลง แต่ก็ต้องสู้ต่อไปเพื่อหาโอกาสใหม่ๆ เหมือนเดนิส ซัวเรสนี่แหละครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หนึ่ง ข่าวดีของการเสริมทัพ ได้เพชรเม็ดงามเข้ามาอีกหนึ่ง มาดูข่าวดีฝั่งนักเตะขาเข้ากันบ้างครับ อาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนแบบเต็มตัวแล้ว เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวปีเอโรฮินคาปี กองหลังดาวรุ่งมากพร้อมสวรรค์มาร่วมทีม ดีลนี้จะเป็นการยืมตัวก่อน และมีออปชั่นซื้อขาดในภายหลังด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ นอกจากนี้เลเวอร์คูเซนยังจะได้ส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์จากการขายในอนาคตอีกด้วย หากดีลถาวรเกิดขึ้นในปีหน้า ฮินคาปีก็จะเซ็นสัญญายาว ห้า ปีกับเราเลยครับ คาดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการก่อนตลาดซื้อขายปิดวันจันทร์นี้ ฮินคาปีถือเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวกลาง และยังเป็นทางเลือกแบ็กซ้ายสำรองให้ทั้งริคาโด คาลาฟิโอรี และไมล์ส ลูอิส แคลลี่ได้อีกด้วย การได้นักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่งแบบนี้เหมือนกับได้ตัวโจ๊กเกอร์ในสำรับไพ่นะครับ จะเอาไปเล่นตรงไหนก็ได้หมด ในมุมมองของผมนะ การได้ฮินคาปีเข้ามาถือเป็นข่าวดีมากๆครับ อาร์เซนอลกำลังต้องการกองหลังที่มีคุณภาพ และสามารถยืนระยะได้ในระยะยาว เพื่อรับมือกับโปรแกรมการแข่งขันที่แน่นเอียดในหลายรายการ การที่เขาสามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กซ้ายก็ยิ่งทำให้มิเกล อาร์เตต้ามีตัวเลือกในการจัดทัพมากขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะเป็นเกมลีก เกมบอลถ้วย หรือเกมแชมเปี้ยนส์ลีก การมีขุมกำลังเชิงลึกที่แข็งแกร่งเป็นสิ่งสำคัญมาก และฮินคาปีก็เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ อาร์เซนอลและความทะเยอทะยานในตลาดซื้อขาย พูดถึงการเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ ต้องบอกว่าอาร์เซนอลจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ ก่อนหน้านี้เราได้นักเตะใหม่เข้ามาแล้วถึง เจ็ด รายด้วยกัน นั่นคือเกป้า อาริซาบาลากาผู้รักษาประตู คริสเตียน มอสเครากองหลัง คริสเตียน นอร์การ์ดกองกลาง และโนนี่ มาดูเอเก้ปีก ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มคุณภาพเชิงลึกให้กับทีมได้เป็นอย่างดี แต่ที่ฮือฮาที่สุดคงหนีไม่พ้นการได้มาตินซูบิเมนดี้กองหลังตัวรับ วิกเตอร์เกียวเคเรส กองหน้าตัวเป้า และเอเบเรชี เอเซ่เพลย์เมเกอร์หมายเลข สิบ คนใหม่ของเรา การเข้ามาของเอเซ่ที่สามารถเล่นได้หลายบทบาทในระบบของอาร์เตต้ายิ่งทำให้แนวรุกของเราดูน่ากลัวขึ้นเป็นกองเลยครับ ด้วยขุมกำลังที่แข็งแกร่งขึ้นมากแบบนี้ทำให้หลายคนมองว่าอาร์เซนอลไม่ใช่แค่ผู้ท้าชิงแชมป์อีกต่อไป แต่เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นี้เลยทีเดียวครับ ถ้าฮินคาปีย้ายเข้ามาก็จะถือเป็นการเซ็นสัญญารายที่ แปด ของเราในซัมเมอร์นี้ แต่เชื่อไหมครับว่าอันเดรียเบอร์ตาผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลยังคงประเมินตลาด หาโอกาสที่จะเซ็นสัญญานักเตะใหม่เพิ่มอีกในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย นี่มันเหมือนกับคนที่มีเงินในกระเป๋า แล้วเดินช้อปปิ้งเพลินๆ เจอของดีก็พร้อมจะหยิบใส่ตะกร้าเลยนะครับ ความเห็นส่วนตัวผมนะ การที่อาร์เซนอลยังคงมองหานักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าทีมจะดูแข็งแกร่งพอสมควรแล้ว ก็แสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยาน และเป้าหมายที่ชัดเจนของสโมสรครับ นั่นคือการคว้าแชมป์ให้ได้ และด้วยโปรแกรมการแข่งขันที่อัดแน่นในหลายรายการ การมีขุมกำลังเชิงลึกที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เป็นสิ่งสำคัญมากครับ เพราะเมื่อมีนักเตะบาดเจ็บ หรือนักเตะล้าจากการเดินทาง การมีตัวเลือกทดแทนที่มีคุณภาพไม่ต่างกัน ก็จะทำให้ทีมยังคงรักษาระดับการเล่นไว้ได้ตลอดทั้งฤดูกาล ใครจะเข้ามาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายก่อนตลาดปิด ก็ต้องมาลุ้นกันครับ เอเบเลชี เอเซ่ เบอร์ สิบ คนใหม่ ความหวังใหม่ และเรื่องราวที่น่าประทับใจ เรามาเจาะลึกถึงนักเตะคนสำคัญที่เราเพิ่งได้มาอย่างเอเบเลชี เอเซ่กันหน่อยครับ การเปิดตัวเขาในฐานะเบอร์ สิบ คนใหม่ของอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมนั้นไม่ใช่แค่การย้ายทีมธรรมดาธรรมดา แต่มันคือความฝันในวัยเด็กที่กลายเป็นจริง และเป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจมากๆเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อกว่า สิบ ปีก่อน เอเซ่เคยถูกอาร์เซนอลปล่อยตัวออกจากอะคาเดมี่ตั้งแต่อายุแค่ สิบสาม ปี เขาเล่าว่าตอนนั้นเขาต้องซ้อมไปทั้งน้ำตา เพราะความฝันที่จะได้เป็นนักเตะของปืนใหญ่ถูกทำลายลงไปต่อหน้าต่อตา นอกจากอาร์เซนอลแล้ว เขายังเคยถูกปฏิเสธจากฟูแล่ม เรดดิ้ง และมิลวอลอีกด้วย นี่มันเหมือนกับต้องเดินตามหาความฝันไปตามทางที่คดเขียวและยากลำบากมากๆเลยนะครับ แต่ด้วยความศรัทธาและความมุ่งมั่นจากครอบครัวที่ผลักดันเขามาตลอดทำให้เอเซ่ไม่เคยยอมแพ้ ในที่สุด Queen's Park Rangers ก็ให้โอกาสเขา ก่อนที่ Crystal Palace จะกล้าเสี่ยงดึงตัวเขาไปร่วมทีม และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เอเซ่ได้เฉิดฉายในพรีเมียร์ลีก เขาได้สร้างชื่อเสียงและกลายเป็นตำนานของเซลเฮิร์สพาร์คด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพซึ่งเป็นถ้วยรางวัลใหญ่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร เหมือนกับนักเตะที่ไม่เคยยอมแพ้ แม้จะโดนเตะออกจากอะคาเดมี่ไปแล้ว แต่ก็กลับมาพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเขาคู่ควรกับทีมใหญ่จริง ๆ บทบาทของเอเซ่ในทีมอาร์เซนอล การเข้ามาของเอเบเรชี เอเซ่ด้วยค่าตัว หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์จะนำความคาดเดาไม่ได้ หรือที่เรียกว่า X Factor เข้าสู่แนวรุกของอาร์เซนอลซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมอาจจะขาดหายไปในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา อาร์เซนอลมักจะพึ่งบูคาโยซากาและมาตินโอเดการ์ดมากเกินไป ในการสร้างสรรค์เกมและทำประตู การโจมตีของทีมมักจะเน้นไปที่ฝั่งขวาเป็นหลัก ทำให้คู่ต่อสู้สามารถวางแผนรับมือได้ง่ายขึ้น ด้วยการเพิ่มผู้เล่นมาประกบซาก้าสองคน แต่เอเซ่จะเข้ามาเปลี่ยนพลวัตของเกมรุก อาร์เซนอล โดยคาดว่าเขาจะประจำการอยู่ทางฝั่งซ้าย ซึ่งจะช่วยสร้างสมดุลให้กับแนวรุก และทำให้ทีมมีอาวุธที่หลากหลายมากขึ้น ที่พาเลสเขาไม่ได้เล่นเป็นปีกซ้ายริมเส้นแบบดั้งเดิมนะครับ แต่เป็นที่รู้จักในบทบาทหมายเลข สิบ ฝั่งซ้าย เมื่อได้ครองบอล จุดเด่นของเอเซ่คือ พละกำลัง ความกระหายที่จะครองบอล และการเคลื่อนที่ในพื้นที่ half space พื้นที่ระหว่างกองกลางตัวกลางและปีก สิ่งนี้จะช่วยเปิดพื้นที่ให้แบ็กซ้ายสามารถเติมเกมรุกขึ้นไปสร้าง overload ได้ แถมความมั่นใจในการเลี้ยงบอลของเขาก็สูงมาก สามารถเลี้ยงฝ่าผู้เล่นคู่ต่อสู้แบบตัวต่อตัวได้ง่ายดาย นี่แหละครับ คือนักเตะสไตล์จี๊ดจ๊าดที่เราต้องการ นอกจากเกมรุกแล้ว เอเซ่ยังมีวินัยในเกมรับที่ดีด้วยครับ ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของกลาสเนอร์ที่พาเลส ได้เตรียมเขาให้พร้อมสำหรับความต้องการของระบบ สี่ สาม สาม อันลื่นไหลของมิเกล อาร์เตต้า อาร์เตต้ามักจะเน้นให้นักเตะทุกคนมีวินัยในการเข้าประจำตำแหน่งเกมรับเมื่อไม่มีบอล การช่วย support แบ็กและการอ่านจังหวะการเข้าสกัด ซึ่งเอเซ่ก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างดีเยี่ยม เขายังเป็นหนึ่งในผู้เล่นแนวรุกที่ตัดบอลได้มากที่สุดในแดนกลางและแดนรับเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับ ถือเป็น playmaker ที่มีของครบเครื่องจริง ๆ บทบาทของเขาในทีมอาร์เซนอล การเข้ามาของเอเซ่ด้วยค่าตัว หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์จะนำความคาดเดาไม่ได้ หรือที่เรียกว่า X Factor เข้าสู่แนวรุกของอาร์เซนอล ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมอาจจะขาดหายไปในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา อาร์เซนอลมักจะพึ่งบูคาโยซากาและมาตินโอเดการ์ดมากเกินไปในการสร้างสรรค์เกมและทำประตู การโจมตีของทีมมักจะเน้นไปที่ฝั่งขวาเป็นหลัก ทำให้คู่ต่อสู้สามารถวางแผนรับมือได้ง่ายขึ้น ด้วยการเพิ่มผู้เล่นมาประกบซาก้าสองคน แต่เอเซ่จะเข้ามาเปลี่ยนพลวัตของเกมรุก อาร์เซนอล โดยคาดว่าเขาจะประจำการอยู่ทางฝั่งซ้าย ซึ่งจะช่วยสร้างสมดุลให้กับแนวรุก และทำให้ทีมมีอาวุธที่หลากหลายมากขึ้น ที่พาเลสเขาไม่ได้เล่นเป็นปีกซ้ายริมเส้นแบบดั้งเดิมนะครับ แต่เป็นที่รู้จักในบทบาทหมายเลข สิบ ฝั่งซ้าย เมื่อได้ครองบอล จุดเด่นของเอเซ่คือ พละกำลัง ความกระหายที่จะครองบอล และการเคลื่อนที่ในพื้นที่ half space พื้นที่ระหว่างกองกลางตัวกลางและปีก สิ่งนี้จะช่วยเปิดพื้นที่ให้แบ็กซ้ายสามารถเติมเกมรุกขึ้นไปสร้าง overload ได้ แถมความมั่นใจในการเลี้ยงบอลของเขาก็สูงมาก สามารถเลี้ยงฝ่าผู้เล่นคู่ต่อตัวได้ง่ายดาย นี่แหละครับ คือนักเตะสไตล์จี๊ดจ๊าดที่เราต้องการ นอกจากเกมรุกแล้ว เอเซ่ยังมีวินัยในเกมรับที่ดีด้วยครับ ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของกลาสเนอร์ที่พาเลส ได้เตรียมเขาให้พร้อมสำหรับความต้องการของระบบ สี่ สาม สาม อันลื่นไหลของมิเกล อาร์เตต้า อาร์เตต้ามักจะเน้นให้นักเตะทุกคนมีวินัยในการเข้าประจำตำแหน่งเกมรับเมื่อไม่มีบอล การช่วย support แบ็กและการอ่านจังหวะการเข้าสกัด ซึ่งเอเซ่ก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างดีเยี่ยม เขายังเป็นหนึ่งในผู้เล่นแนวรุกที่ตัดบอลได้มากที่สุดในแดนกลางและแดนรับเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับ ถือเป็น playmaker ที่มีของครบเครื่องจริง ๆ บทบาทส่วนตัวผมนะ การได้เอเซ่มาในราคา หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์อาจจะดูสูง แต่ด้วยคุณภาพและเรื่องราวของเขา ผมเชื่อว่าคุ้มค่าทุกปอนด์ครับ เขาจะนำมิติใหม่ๆ มาสู่แนวรุกของอาร์เซนอล อย่างที่มิเกล อาร์เตต้ากล่าวไว้ว่า เขาประทับใจมากที่เอเซ่สามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็ว และสามารถซึมซับข้อมูลเกี่ยวกับแผนการเล่นของทีมได้รวดเร็วเช่นกัน อาร์เตต้ายังชื่นชมบุคลิกของเอเซ่ว่าเป็นคนยิ้มเก่ง ถามคำถามได้ถูกจุด และมีความสามารถในการจ่ายบอล การเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม นี่แหละครับ คือสิ่งที่อาร์เซนอลต้องการ เพื่อจะก้าวไปสู่การเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก เขากล่าวไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมว่า เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ การได้แชมป์ เอฟ เอ คัพกับพาเลสยิ่งทำให้เขาหิวกระหายความสำเร็จมากขึ้นไปอีก เราก็ต้องมาดูกันว่าเอเซ่จะเป็นคนสำคัญที่จะพาอาร์เซนอลไปถึงฝั่งฝันได้หรือไม่ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น ผมอดไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงเรื่องตลกๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียล เมื่อท็อตแนมฮอสเปอร์คู่แข่งตลอดกาลของเรา ได้ประกาศคว้าตัวซาบี้ซีมอนส์มาร่วมทีม พร้อมกับทวีตข้อความที่แอบกัดอาร์เซนอลแบบเบาๆว่า "Let it all work out" เพราะก่อนหน้านี้อาร์เซนอลเคยใช้เพลง Let It All Work Out ของลิลเวย์นและแคปชั่นเดียวกันนี้ตอนเปิดตัวเอเซ่ที่เอมิเรตสเตเดียมมาแล้ว นี่แหละครับ สีสันของฟุตบอลที่เต็มไปด้วยการหยอกล้อกันไปมา และนี่คือการอัปเดตข่าวสารปืนใหญ่ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ